Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เอานาดินเหรอ เอานาดินเหรอ อ๋อ ขอฟังเสียงหน่อยเหรอเบิ้ลหน่อย ยอด รถหล่อรถหล่อ โอ้โหสุดยอดนะครับ Hino นะฮะ ห้าร้อย Victor นะครับผม เอฟ จี แปด เจ เครื่อง สองร้อยสี่สิบ นะครับยูโรสามนะครับผม โอ้โหตัวนี้ระบบช่วงล่างเป็นเบรกแห้งนะฮะน็อตก็สิบน็อตนะครับ <laughs> สุดยอดนะครับแต่งสวยนะฮะเงาทั้งคันเลยเนี่ยดูกระบะ ครับ โอ้ ไปเลยครับ ไปเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมหกล้อจันทบุรีนะครับ อ่าเจอตัวเด็ดนะฮะ รถหล่อรถหล่อนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็น Isuzu FTR สองร้อยสี่สิบ นะครับ แต่ว่าแปลงหน้าเป็นจีก้านะครับ ก็ ทำมาจากอูบ้านโป่งนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สุด <laughs> ก็เลย อันนี้ก็เพิ่งถอยมาหมาดๆนะฮะ หรือว่า แม่ รอจัดเลยนะฮะ ดูท่อนะครับ <laughs> ช่างเป็นเต็มเหมือนกัน พอยัง <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แอบพามาชมรถหล่อนะฮะลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ